I give you my heart.
สองสามสวัสดีท่านผู้ชมนะของวันนี้ครับอยู่กับผมน้องไงที่ซื้อ channel เช่นเคยนะวู้ เรื่องในวันนี้นะครับ ทำไมมาอยู่ข้างล่างวะเนี่ย โอเคและในวันนี้นะครับผมเรานะครับก็จะมาเล่นเกม Gangstar Vegas แบบเล่นแบบชีวิตจริงเช่นเคยนะครับผม ผม คือ ที่ผมทำคลิปเล่นแบบชีวิตจริงเนี่ยเพราะว่า ep สามไม่ใช่ ep สี่โอเค ep สาม ที่ผมทำเนี่ยจริงๆเนี่ยผมแค่ อยากจะลบปืนออกแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการซื้อรถคันใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือรถคัน เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคนั่นก็คือรถคันนี้นะครับผมซึ่ง ผมก็ได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ได้ทำการ ว่า วันนี้เนี่ย ปิดวิทยุก่อนรำคาญนั่นก็คือวันนี้เนี่ยเรานะครับผมได้ทำการไปเจรจากับพ่อค้าปืนนะฮะว่าเราที่เราไปซื้อปืนของเขามานะแล้วเขาไม่ให้เราแต่ว่าเขาก็ให้ปืนเรามานะครับผม ซึ่งปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ เขาให้มาสองปืนเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่แต่ว่าถ้าเราจะใช้ปืนสองปืนเนี้ยในการวนรอบเมืองเนี่ยก็ โอเคอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปรับปืนอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคือตอนนั้นเนี่ย ได้ไป นี่ว้าวว้าวโอ้โห โอ้ หู หืม อย่างนี้ครับผมรถฟอร์ดของเราแรงมาก <laughs> โอ้ ไปแล้วไปแล้วคนหนึ่ง เบรกโอ้โหเบรกแบบเข้าข้างครับผมอือหือ อย่างเท่ โอเคนี่เราจะมารับ อะไรวะเนี่ย เราจะมารับปืนตรงนี้นะครับผม โอเคนี่เราจะมารับปืนตรงนี้เลยเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะผมเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อน ดีเยี่ยมไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ได้ปืนมา <laughs> ปืนจิ๋วครับท่านผู้ชมโอ้โหเห็นไหมเนี่ยเนี่ยปืนจิ๋วมากครับจิ๋วจริงๆเดี๋ยวซูมให้ดูเลยโอ้โห ปืนเล็กๆเล็กกว่ามืออีกนะเนี่ยกับแม็กเบสบอลเนี่ยโอ้ ราคานี้ก็เป็นปืนที่มีราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าคือไม่เป็นไรฮะบ้านรวยครับผมวันนี้นะครับเรานะครับก็จะมาเปิดประสบการณ์แห่งความบ้าน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนโอ้โหของสะสม โอเคอาวุธสะสม อืม โอเคขึ้นรถ เดี๋ยวนี้เราเราก็จะเปิดประสบการณ์บ้านรวยกันนะครับผมโดยที่เราเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นตังค์ไหมฮะไปฟาร์มตังค์มาครับผมหกแสนแปดครับผมโอ้โห แบบ ค้าง ไอสัตว์กูเกลียดโฆษณา เฮ้ยโฆษณาออกไปโอเค ไม่อยากมีโฆษณามากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เปิดประสบการณ์ความบ้านรวยเราจะต้องไปที่นี่ฮะท่านผู้ชม เปิดประสบการณ์ความบ้านรวย มาริดาเดลมาร์คครับผมโอเคไปที่ landmark เราจะ mark แผนที่ไว้ มัน mark ไม่ได้วะเนี่ย โอเค mark แผนที่ไว้นะครับผมเพราะเราจะไปกันนะครับอืมบอกเลยว่าบ้านรวยเละแบบนี้ ก็ต้องใช้ความ โอ้โห มีเพิ่มความบ้าน อะไรวะเนี่ย พี่ยกล้อเลยเหรอ คลิปนี้ไม่รู้ว่าตัวเองตัดต่อเยอะหรือเปล่านะแต่ว่าคือไม่ว่างจริงเหมือนที่พูดไปแล้วในคลิป ก่อนหน้านี้นะประมาณหนึ่งวันนะครับ โฆษณามันมาเยอะจังเลยเนี่ยโอเคไป โอ้ยชนเต็มเต็มโอ้โห ชนอีกแล้วโอ้โห เป็นสายชนจริงๆเนี่ย อืม อีนี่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 เอียดอีนี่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  เอาเลยเหรอ ถึงแล้วท่านผู้ชม ถึงแล้วสำหรับ บ้านรวยของเรานะครับผมนี่เรามาถึงแล้วบ้านของเรานะครับ บอกเลยว่าเราจะมาบ้านรวยกันนะฮะด้วยการเดี๋ยวผมขอนี่ฮะ คือผมก็ได้ทำการซื้อบ้านแล้วนะพวกปืนพวกเนี้ยเป็นปืนกระเป็นปืนกระจอกลอยฮะแล้วส่วนนู้นก็จะเป็นรถของผมนะครับโอเคไป นี่ก็คือบ้านของผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนชุดให้ท่านผู้ชมดูนะครับพร้อมนะครับนับหนึ่งสองสาม โป๊ะอ่ะโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโฆษณามันมาทำไมวะเนี่ย ไม่อยากดูโฆษณาว่าจะเฉลยก่อนโอ้ โป๊ะ โอ้โห บอกเลยว่าบ้านแบบโคตรรวยนะแบบโคตรรวยนะท่านผู้ชม อื้อหือ รวยจริงๆอะ จะขวางทางทำไม คือไม่ได้แค่รวยแบบแบบแบบนี้นะคะผมก็ปืนผมก็บ้านรวยเหมือนกันนะ ก็คือ นี่นี่ก็ไม่เป็นบอลที่แบบกากๆนะ ก็ไม้บอลเวลสองไม่เห็นจะมีอะไรฮะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยเลื่อนไปตรงนี้ฮะ <laughs> โอ้โห ยิงแรงเลยจังหวะนี้ ยิงดิ โอ้โห ดาวขึ้นเลยท่านผู้ชม โอ้ไม่ไม่นานแล้วไม่นานแล้ว โอ๊ยตัว เอ้า อุ้ยไม่นานแล้วฮะท่านผู้ชม ผมขอหนีก่อนครับจังหวะ มาทำไมกันเนี่ย โอเค ก็บอกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองตามท่านผู้ชมดูนะคะผมกับคลิปที่มีชื่อว่า อยากลองเป็นอยากอยากลองเป็นคนเลวสักครั้งนะ ชื่อคลิปนี้ที่แบบว่า คือมีคนขอให้ผมทำคลิปแบบชื่อแบบนี้นะครับ ก็คือโอเค จัดไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เร็วมาก เร็วมาก โอ้โห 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 รถ รถ กันลอปิโนนะ หรือรถลัมโบกินี่นั่นเอง แต่ว่าคือในภาษาเนี่ยมันเรียกว่ากันลอปิโนนะฮะ ไม่รู้ทำไมต้องเรียกแบบนั้นด้วย โอ้โห เสียชื่อหมดเลย ขนาดแบบ deluxe ยังเป็นกันลอปิโนแล้วเวอร์ชัน deluxe เลยนะครับผม โอเค โอ้โห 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 ชนเละเลยครับผม อือหือ ไม่เป็นไรฮะ บ้านรวยคูณสองครับผม เปิดซื้ออันนี้ไปเลย อือหือ แรงจริงแรงจัดครับท่านผู้ชม โอ้โห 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 ดิฟ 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 เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์เฉียวหน้าครับผม ชนแหลกไปเลย ชนแหลกไปเลย บ้านรวยเปิดประสบการณ์แบบใหม่ อีนี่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  ผมคิดว่านะฮะ แบบนี้คงไม่สนุกแน่นอนนะ ผมจะต้องทำการทำ challenge แบบใหม่นะ ก็คือผมจะทำการจอดรถไว้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ น่าจะมาดูกันว่าปืนของผมเนี่ยมันจะแรงขนาดไหน โดยผมจะมีปืน เอ่อ ปืน ปืนอะไรเดียว นี่ปืนนี้นะครับผม บอกเลยว่ายิงแรงสะใจแน่นอนฮะ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ยิงยังไง ไงฮะ คือยิงแป๊บเดียว โอ้โห ยิงแป๊บเดียว เฮ้ย อย่าอย่าชนดิ โอ้โห ชนแบบรอดตายฮะท่านผู้ชม โอ้โห ยังจะมาชนอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห แป๊บยิงแป๊บเดียวไฟไหม้เลยครับผม โอ้ย อีกแล้ว โอ้ย กำตามสนองมาเนี่ย ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม นี่คือหน้าเมนูของเรานะครับ บะบะบอกเลยว่าบ้านรวยเละจริงๆครับผม ใช้อันนี้ไปเลย อุ๊ย เปลวไฟทองคำกับกระสุนเงินสุดหรูฮะ จ้างมันก่อนเถอะครับ เดี๋ยวเราจะต้องซื้อเกราะไปด้วยครับผม ตอนนี้เราขาดแคลนมาก นะ ซื้อเกราะบวกหนึ่ง เหลือเพชรสองชิ้นแล้วนะเนี่ย ตังก็ไม่พอแล้วเนี่ย โอ้โห ผมคิดว่านะผมต้องเอาปืนนี้ฮะแล้วก็จากนั้น ผมจะ ยิงตรงพื้นนี้ฮะ แบบนี้ปรังปรังปรัง ปรัง เพิ่งขับมาชนผมนะปรังปรัง โอ้โหเจ็บเลย ตูมอีกแล้ว โอ้โหติดสามดาวเลยท่านผู้ชม หืมสวยแล้วจังหวะนี้ อย่าเพิ่งมากันนะครับอือหือยิงยิงให้เละยิงให้เละยิงให้เละ ยิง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 ตุ้ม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 ตามตุ้มตาม เงินเงินเยอะค่ะเงินเยอะ อืม โอ้ติดสี่ดาวเลยโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงทีตายแล้วฮะ โอ้โห ยิงโอ้โหแป๊บเดียวแตกครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่น่าจะเราไม่น่าจะรอดแล้วนะครับผมเราต้อง ขับเพ่นหนีไปเลยครับผมไม่ไหวแล้วเราไม่รอแล้วครับจังหวะนี้อีนี่นี่นี่อือหือ โอ้ยับเลยยับเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ชนเข้าไปโอ้ อย่าเพิ่งยิงผมสิครับ โอ้ รถลอยเลยโอ้ตะกี้ รถอีซูซุลอยเลยท่านผู้ชม หลังเบี้ยวเลยโอ้โห แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สนฮะ มีคันไหนแล้วก็ขับหนีไปก่อนฮะ เราจะไม่สนเรื่อง เรื่องว่าเราจะยิงได้หรือเปล่า โอ้โหโดนยิงเต็มๆเลยโอ้โหรถทหารก็มารถหน่วยสวาทก็มาจังหวะนี้ เราต้องรีบขับหนีไปตรงนี้นะฮะ เฮ้ย นี่ขนาดอยู่ในดงแบบนี้ยังตาม โอ้โห ดีมากมันติด อะไรวะมันติดเนี่ยโอ้โห ท่านผู้ชมฮะเราจะใช้วิธีการเกรียนครับผม เราจะทำการแก้เข็ดแก้เผ็ดนะฮะด้วยการไปที่คำว่า เอาโฆษณาออกไปได้ไหมไม่อยากจะดูโฆษณาเนี่ย จริงจะมีมาอีก ไม่เล่น หืม จะใช้ นี่ ภารกิจที่มีชื่อว่า เอ่อ นี่ ภารกิจนี้ดักฟังครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามเลยแล้วกันนะฮะ เอารถคันนี้มาด้วยครับผม แต่ว่าภารกิจนี้เราจะทำการไปขโมย จริงๆมันเป็นภารกิจที่แบบว่าเราจะต้องเปิดรหัสตู้เซฟลับให้ได้นะครับ แต่ว่าคือคราวนี้เราจะแหกกฎนะฮะ แหกกฎเกมนะครับผม และให้รถตำรวจของเราก็จะก็จะทำให้มันดูดีมีคุณภาพมากขึ้นครับผม ให้เดี๋ยว เดี๋ยวนะผมกด ผมกดอีกอีกข้างนึงไม่ใช่เหรอ โอ้โห รถลอยเลยตะกี้นี้ อืม ชนปุ๊บรถลอยเลยครับผม ไม่ได้แบบชนแล้ว <laughs> รถลอยอีกแล้ว เราจะทำการแหกกฎนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการ ทำภารกิจนี้นะฮะ ด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห บินแล้วก็มาทำอย่างนี้แบบขั้นเทพ โอ้เมื่อกี้บินยังไงให้ไม่ต้องมีสัตว์ประหลาดนะครับผม อีเน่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 โอ้โห เรามาถึงแล้วนะครับผม บุกค่ายทหารกันเลย คราวนี้ทหารไม่จับเราแน่นอน แต่ว่าเราห้ามชนทหารนะครับผม โอ้โห ไหนนอก มีแบบต่อหน้าต่อตาด้วยนะ มาครับ คันนี้ครับผม โอ้โห มาครับผม ขอขึ้นเลยแล้วกันนะครับ บ๊ายบายแล้วเด้อ เดี๋ยวเราจะทำการเกรียนนะครับผม โอเค ข้ามฉากไปกันเลย โอเคครับ มาภารกิจมาแล้วครับผม มาถึงแล้ว โอเค ไป เราไปดูที่จุดได้เปรียบฮะ อือฮึ eight eight seven โอเคฮะ ตอนนี้เขาหนีไปแล้วครับผม เราต้องฆ่าแบรี่และลูกสมุนฮะ ต้องรีบไปครับ รีบไปขึ้นวันนี้เลย โอเค ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลยจังหวะนี้ เฮลิคอปเตอร์ทหารมาแล้วจ้า บอกเลยว่าพวกเองแตกแน่นอน ฉันจะไม่ให้นายอยู่ตรงไหนเด็ดขาด ยิง ตูม ยิง ตูม โอเค ยังไง ดูดิ <laughs> โคตรเกรียนอะโอ้โห <laughs> เป็นการเกรียนที่ดีมากครับผม โอเคครับผม สำเร็จภารกิจเรียบร้อยครับ ได้ตังค์มา ห้าพัน บาทกับ สี่หมื่นสองพัน I love you นะครับผม จากนั้นมันก็ค้างอยู่อย่างนี้สุดยอดไปเลย